หิวเหรอ
เออดิ
จะกินอะไร
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้นี่คืออะไร
อะไรก็ได้ที่มันง่ายๆอ่ะ
อะไรก็ได้ทั้งวันแล้วกินอะไร
อะไรก็ที่มันง่ายๆอ่ะ
อะไรล่ะกินอะไร
อะไรที่มันแบบง่ายๆไปทำนี่
เออเดี๋ยวทำให้กิน นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้หรอนี่ไม่ชอบกินไข่เจียว
กินหน่อยทำให้เร็ว
มันโอ้ยเหี่ยวก็เหี่ยวน้ำมันก็เยิ้มใครจะไปกิน
อันนี้นิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึง
ไม่เอาอ่ะมันจะแค้น
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้แล้วจะกินอะไรก็แค่ไข่เจียวมันจะแค้นอะไรกันนะกันหนา
แค้นคอเว้ย
อ่ะแกงส้มชะอมกุ้ง น่ากินใช่ไหมล่ะ
หน้าตาก็พอได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องชิมก่อน
เป็นไง
ต้องเยอะนี่มั้ย
อ่ะได้ได้มา ดีเนาะ
ลองชิมบ้าง
ดีดีดีอันเดี๋ยวลองดู
นี่แหละรสชาติที่ใช่พริกแกงกลิ่นหอมขนาดเนี้ยเธอซื้อที่ไหนอะ
กดสั่งจาก Shopee ส่งเลยถึงหน้าบ้าน พัสดุมาส่งแล้วครับ
มีแค่พริกแกงแกงส้มเหรอเธอ
มี3รสชาติครับ
สี่สูตรตำนานไทยพริกแกงฉุยเครื่องแกงที่เหมาะสำหรับการมีติดครัว พริกแกงกะทิ พริกแกงป่าพริกแกงส้มพริกแกงเขียวหวาน ถึงเครื่องพื้นถิ่นกินอร่อย